โบราณท่านว่าไว้ว่า ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่หน่ายก็รัก แต่ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย คำพูดนี้แสดงถึงอานุภาพของ บุญกุศลคุณงามความดี บุญกุศลนั้นสามารถที่จะ มาช่วย อุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วยประคับประคอง แต่หากไม่มีบุญกุศล ก็ทำให้ สิ่งที่จะพึงได้ก็ไม่ได้ สิ่งที่จะ ประสบความสำเร็จก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นบุญกุศลจึงเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์และความสำเร็จต่างๆ ส่วนคนไม่มีบุญนั้น แม้จะมีทรัพย์มียศมีตำแหน่ง บางครั้ง แทนที่จะได้ก็ทำให้พลาดจากสิ่งเหล่านั้นไป สมดังพุทธภาษิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ยังอุสุกาสังครันติ อาลักขิกาพหุงทนัง สิปปวันโตอสิปปาวา ลักขิกาตานิพุญชเร แปลว่า คนไม่มีบุญ ขวนขวายรวบรวมทรัพย์ใดไว้เป็นอันมาก คนมีบุญจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็ตาม ย่อมได้ใช้สอยทรัพย์เหล่านั้น เรื่องผลของบุญเป็นเรื่องอัศจรรย์ ยากที่จะหยั่งรู้และหยั่งถึงได้ด้วยสติปัญญาธรรมดา พอๆกับเรื่องผลของบาป ที่เรียกกันว่าเวรกรรม เพราะเป็นเรื่องที่เกิดและเป็นขึ้นได้โดยไม่คาดคิด เมื่อถึงคราวที่บุญซึ่งทำไว้ให้ผล ก็ทำให้ผู้นั้นได้รับความสุขความเจริญ หรือได้รับความสำเร็จในชีวิตในทันที บุญบางอย่างทำให้ชีวิตของผู้นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งเรามักจะเรียกคนเช่นนี้ว่า ราชรถมาเกย หรือบุญหล่นทับอะไรทำนองนี้ แต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะบุญบันดาลนั่นเอง แม้บาปก็เช่นเดียวกัน เมื่อถึงคราวให้ผลก็ทำให้ผู้ทำบาปไว้ได้รับความเสื่อมความหายนะทันตาเห็น ทำให้ชีวิตตกอับคับแค้นลงเรื่อยๆ เช่นทำให้ประสบความวิบัติทางอาชีพการงาน ถูกถอดถูกพิจารณาโทษ บางครั้งถึงกับติดคุกติดตารางเป็นต้น อีกอย่างหนึ่งที่เห็นกันบ่อยคือ ทรัพย์สมบัติที่บุคคลได้มาเป็นของตน จะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน หรือได้มาจากกองมรดกตกทอดที่พ่อแม่ยกให้ หรือได้มาโดยทางใดก็ตาม หากบุคคลนั้นเป็นคนไม่มีบุญ ไม่เคยทำบุญที่จะเป็นเหตุให้รักษาทรัพย์นั้นไว้ได้ ทรัพย์นั้นก็อยู่กับบุคคลนั้นไม่นาน ย่อมจะมีเหตุให้ทรัพย์เหล่านั้นเปลี่ยนมือไปอยู่ในมือของผู้อื่นเรื่อย หรือจะต้องจับจ่ายใช้สอยไปในทางที่ไม่จำเป็นจนกระทั่งหมด หรือบางรายเอาแต่เก็บไว้อย่างเดียว ไม่ยอมใช้สอยเพราะกลัวหมด จนกระทั่งตายไป อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้ใช้ทรัพย์ ทรัพย์ที่หลุดจากมือผู้ไม่มีบุญไปนั้น ก็ไปตกอยู่ในมือของผู้มีบุญ ผู้มีบุญเหล่านั้นจะมีความรู้ในการหาทรัพย์สมบัติหรือไม่มีก็ตาม ก็ย่อมได้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้น ได้ใช้สอยทรัพย์นั้น ท่านเปรียบคนมีบุญมีวาสนา เหมือนกับแอ่งน้ำใหญ่ น้ำฝนที่ตกบนที่ดอน จะมากหรือน้อยก็ตาม ย่อมไหลลงมาสู่แอ่งน้ำนั้นทั้งหมด เพราะที่ดอนย่อมขังน้ำไว้ไม่ได้ ฉันใด ทรัพย์สมบัติของผู้ไม่มีบุญ ก็ย่อมไหลมาสู่แอ่งคือผู้มีบุญทั้งหมดฉันนั้น คนไม่มีบุญนั้นส่วนใหญ่อุตส่าห์ทำงานทำการด้วยความเหนื่อยยากกว่าจะได้ทรัพย์มา แต่เมื่อได้มาแล้วกลับใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย กินเหล้าเมายาบ้าง เล่นการพนันบ้าง เที่ยวเตร่สนุกสนานตามสถานเริงรมย์บ้าง ใช้เงินทองที่ได้มาไปอุดหนุนจุนเจือผู้มีบุญหมด คนไม่มีบุญย่อมเก็บทรัพย์ไว้ไม่ได้อย่างนี้ อย่าว่าแต่ทรัพย์ที่ได้มาด้วยการทำงานเลย แม้มรดกกองใหญ่ หากตกอยู่ในมือของคนไม่มีบุญแล้ว ไม่ช้าก็เปลี่ยนมือไปหมดสิ้น ท่านว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มานั้น ควรใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวบ้าง เก็บไว้เผื่อวันหน้าบ้าง ช่วยเหลือสังคมบ้าง ทำบุญทำกุศล เพื่อทำตนให้เป็นแอ่งบุญบ้าง อย่าคิดรอกินบุญเก่าอยู่ เพราะบุญเก่านั้น ตนจะเคยทำไว้บ้าง หรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่แน่ๆ คือทำด้วยตนเองเสียในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงควรสร้างบุญสร้างกุศล ทำความดี ทำบุญทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การสร้างบุญเหล่านี้ก็จะทำให้บุญกุศล คุณงามความดีต่างๆ เกิดมีแก่เรา